อ่าทางด้านของผู้ล่านะครับ เอ้ยผู้ชีวิตรอดนะครับ ได้แบนตัวทางด้านโจ๊กเกอร์กับทางด้านของ อ่าสาวกนะฮะตัวอะไรก็ไม่รู้จะไม่ได้แล้วนานแล้วอ่ะอ่ะขอโทษนะครับอ่า Smiley Face กับสาวกนะครับ ตอนนี้ทางด้านของฮันได้แบนที่ฮันแบนนักสนแร่อ้าวไม่ไม่ได้แบนนะ ตอนนี้เลือกไปที่นี่อ่าทางด้านเซียนะครับกับว่าแพทริเซียอ่าล็อกไปที่แพทริเซียนะครับกับ กับลูก้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเลือกเรียบร้อย อ่าแบนแล้วครับ ตอนนี้ฝั่งฝั่งเซอร์นะครับ ตอนนี้กำลังเลือกตัวละครนะครับ ฝั่งด้านเซอร์นะครับจะมีของทางด้าน เอ็ม ดี ซี ที อิงโรนนะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี ซี ที Nest ต่อไปนะครับ เอ็ม ดี ซี ที ชานม แล้วก็ เอ็ม ดี ซี ที Dead Zone นะครับทางท่านด้าน Hunter นะครับ จะเป็น เอ็ม ดี ซี ที Joker นะครับซึ่งอาจจะเป็นเลือกตัวอะไรนะฮะนะครับ เรามาดูที่ อิงอิงโรนนะครับ เลือกไปทางด้านของ อ่าจะจะล็อกหรือเปล่านะ แต่ทางด้านเนสได้ล็อกไปตัวของน้องไมอายนะตาบอดนั่นเองนะครับ ส่วนของทางเดซโซนได้เลือก coordinator นะครับ ทางด้าน ทหารสาวนะครับนะ โจ๊กเกอร์ลังเลนะครับจะเลือกตัวอะไรจะเกอิชาหรือกวางเดนะฮะเพื่อให้กระฉุกกระชากนะฮะ อ้าวหรือจะไล่ตามเกมไว้นะดูว่าใครจะล็อกกับใครอ้าวทางด้านอินรถได้ล็อกไปที่ของนอตไม่ใช่ของ อ่าอ่ะนักกายกรรมมาแล้วกันอ่าอ่านักกายกรรม อ่าเล่นไงนี้ไหมน่าจะง่ายกว่าอ่ะ อ่า อ่าชานมเล่นล็อกนอตันนะส่วนโจ๊กเกอร์เลือกของทางด้านของเกอิชานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้รอไปที่ด่านนะด่านโรงพยาบาลหฤทัยนะดูว่าใครจะได้เปรียบนะมีจุกอยู่ว่าจุก infinity กับจุกเด็กอยู่นะฮะไม้แผ่นไม้อาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะแต่ก็พอจุกได้นะได้วนกันยาวๆนะใครเล่น step นี้เป็นนะครับผม อ่าตอนนี้ได้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวอยู่หน้าโหลดสักแป๊บหนึ่งนะโหลดเนื้อเกมนะ รอกันนะนิดนึงนะครับ อ่าทางด้านโจ๊กเกอร์ฮะเดินมาครับเหมือนจะจดจ้องจ้องเหมือนจะเห็นเขาเห็นเดซโซนนะโจ๊กเกอร์นั่นไงครับอ่าเลี้ยวหน่อยครับอ๋ออ๋อทางด้านเดซโซนวับไม้แล้วก็โดนตีไปหนึ่งทีนะครับโดนโดนตีนะอ่ายืนนิ่งเอาวิ่งเอาเหมือนว่าโดนตีเอ้านอนไปแล้วอ่ะอยู่ดีนอนมาเน็ตกระตุกหรือยังไงนะฮะ เอ้า อันนี้จับเป็นอุ้มขึ้นลูกโป่งให้เรียบร้อยนะครับเหมือนจะว่าให้พักก่อนนะครับแม่บอกให้เธอพักผ่อนนะในนางก็อีไปแล้วตอนนี้โซนตรงแถวว่าจุก infinity ไปนะครับตรงนี้มีจุกแบบแมสเทพเลยทีเดียวอันนี้เหมือนจะว่าอยู่ทางด้านของอิงโรสนะอิงโรสนะ อิงโรสยังไงเอาพุ่งมาอิงโรสโดนตีมาหนึ่งทีนะเอาเอามีการรอแผ่นไม้เอาพับไปเลยอะเอายังไงอะโจ๊กเกอร์อ่าตีไม้ไปที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงวนวนมาเอาเจอเอาโดนดักหน้าหรือเปล่าเอา เอาเอาเอาพับเอาเอาโดน stun ด้วยเอาเกมนะครับตอนนี้โดน stun โจ๊กเกอร์โดน stun หนึ่งทีนะทางด้านอิงโรสช่วยนะโดนตีครับติดท้ายนะครับของทางด้านอิงโรส เลสโซนได้หนีเอาเหมือนว่า เหมือนว่าไงเอาโจ๊กเกอร์ตีเอาอิงเดสโซนได้ยิงปืนที่เรียบร้อยนะเสียของไปหนึ่งทีนะครับทางด้านนักกายกรรมโดนตีนะครับเมื่อกี้ trade ให้ของเดสโซนให้ครับเพื่ออ่าพุ่งมาอย่างนี้ skill โดนตีนะติดเฮือกสุดท้ายของท้ายนะครับผมนะครับตอนนี้อ๋อนอนสองนับเกมไว้ห้าเครื่องนะฮะของทางด้านเดสโซนเดสโซนได้โดน อุ้มอีกรอบหนึ่งนะครับบินขึ้นลูกโป่งยังไงครับไปนั่งพักเก้าอี้ตัวเดิมว่าโซนเกมแถวนี้นะครับจุดนี้มันจุดที่แบบจุกยาวๆนะอ่าตรงนั้นเหมือนจะมีคนฮิวนะครับของ อ่าตาอ่าของคอนักสำรวจแร่นะปั่นไฟเสร็จแล้วเครื่องนึงนะเมื่อกี้เหมือนตาบอดปั่น เปล่า ยังไงอ๋อน่าจะปั่นกันนานแล้ว เนี่ยได้ขึ้นไปชั้นสองนะฮะ อ่าอ่ายังไงอะอยู่ชั้นสองสุดแล้วบอกไปก่อนนะฮะอ่าเอาว้าไปนะไปว้าไป นางเกชาว่าไปไหนฮะอ๋อกลับไปเก้าอี้นะฮะ อาตาบอดอะฮิวให้กับอิงน้องเนสซิวให้อิงโรสนะฮะ อ่าอยู่ที่ชั้นสองนะฮะเอาฮิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาอันนี้ลงมานะสุดแล้วว่าขอโทษช่วยไม่ทันนะฮะโอ้โห สามเครื่องเกินแปลว่าปั่นไวมากนะไม่เก็บตัวตาบอดก่อนนะเก็บไว้อ่าทางด้านเอาทางด้านของโจ๊กเกอร์เจอทางด้านนี้นะเอาตีไม่หนึ่งทีตีไม่โดนนะครับยังไงเอาพอไม้อ่าตีดักตีดักตีดักอ่ะตีไม่โดนนะฮะ อ่าเหมือนได้ว่าได้หินเอาอ้อมหลังเอาโดนตีหนึ่งทีพับไม้หนึ่งทีติด stun นะครับอ่าโดนไปด้วย เอาเอาพุ่งมาพอดีอ้าวเนสโดนตีนะครับโดน skill ของเกชาพุ่งมาตามติดหลังนะฮะ อ่าโดนอุ้มอีกแล้วนะครับของทางด้าน อ่าไม่ใช่ดิเนสเพิ่งเพิ่งโดนนั่งอ่าเฮ้ยนอตันชานมเหมือนจะปาไม่เหล็กนะ เอา อ่านอตัน ไม่ไปแล้วไปแล้วยังมาเอากลับมาดูดหนึ่งทีนะผู้ช่วยฮะช่วยของเอาไปได้พับไม้เฉยเอาโดนตีนะเอาชานมเทรดให้หนึ่งทีอ่าชานมเดินมาเดินมาเดินจบจบจ้องจ้องนะเอาติดคือหันหลังมาดูหน่อยอ่ะเพื่อไม่ให้ skill ติดเอาข้ามแผ่นไม้เอาโดน Terror Shock อ่าแต่แต่แต่ติดท้ายนะครับเลยรอดเฮือกสุดท้ายนะครับรอทางด้านชานมชานมเอ้ารอดมาแล้วอ้าวนอนนะครับท้ายหมดเวลานะฮะ อ่า ชานมได้จุดจดจ้องจ้องเอาอิงปั่นไฟอยู่ฮะ อ่านอตันได้ดูดอีกรอบนึงนะของชานมนะครับ ให้ วนไปอีกหนึ่งทีเอาเกชาวาร์ปมาโดนตีนะทางด้านของนอตันนะครับ ไงอ่าของทางด้านอิงรถใกล้จะเสร็จแล้วครับเหมือนจะว่าเก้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 าเพื่อนเก้าเก้าอดทนไว้เก้าเก้าเพิ่งจะสองเพิ่งจะจุดเสร็จเครื่องที่สองเอ้าไปเต้นระบำรอนะครับเป็นการยั่วน้ำจิ้มฮะ โอ้โห ผมว่าอ่อนอะอ่อนอะเก่งกว่านี้มีอีกไหมบอกอย่างนี้เอานี้มีการกระดึบออกนะครับ นี่มีการกระดึบออกนะฮะ อ้าวเฮ้ยอิงรถมาอิงรถมานะฮะเอาเอาเอายังไงยังไง เอาจะแย่เอาเน็ตลุกมาเรียบร้อยแล้วเน็ตบอกว่าหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว ชานมบอก ช่วยหน่อยหิวหน่อยอ่าแตะทีดุ้งเลยฮะตื่นนะอ่าเอาโจ๊กเกอร์ยังแบบว่าอ่ะไม่รีบอ่ะอ่ะอันนี้ให้สะใจก่อนอ่ะแบบว่าอ่อนให้อ่ะแบบว่าอีกนานอีกนานน่าจะอีกนาน อ่าเดินมาอ่ะอ่ะถึงหมดเวลาแล้วหมดเวลาเดินตามกันหน่อย อ่าเหมือนว่า อ่าตอนนี้ชานมอยู่ใกล้ๆกับอิงโรสนะฮะอยู่ในข้างๆโรงพยาบาลส่วนชานมนะอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ อ่าเน้นเน้นปั่นไฟตรงบ้านเต่านะบ้านเหลี่ยมนั่นเองนะครับบ้านเหลี่ยมซึ่งเป็นห้อง วี ไอ พี นะแขกพิเศษเท่านั้นที่ได้นั่งนะฮะแบบซนๆมากๆได้ลงแน่นอนนะฮะทางด้านโจ๊กเกอร์มาจดจดจ้องจ้องเหมือนจะเจอนะบางคนแต่เนตหนีเอาโดนพุ่งมาหาตีหนึ่งทีเอาตีลงมาเอาวนเจ็ดสเต็ปผมเจ็ดสิบสองเอาโดนตีไปที่เรียบร้อยนะเหมือนว่าจะได้ลงไปข้างล่างนะครับเด็กพิเศษอ้าวนอตันติดมาเลยครับตอนนี้ยังไงดูดเอาวางก่อนนะโอ้โหทันด้วยนะฮะโอ้โหอย่างนี้โจ๊กเกอร์แขนแขนพุ่งมาแล้วตีเอาหักทิ้งโอ้จอดเฉยมากต้องตีไปหนึ่งทีนะนอนมาที่เรียบร้อยคนหนึ่งนะครับ โอ้โหช็อตเมื่อกี้สวยมากเลยฮะของทางด้านของชานมนะฮะโอ้โหแต่ภาพหน่อยโจ๊กเกอร์แบบมีแบบว่ารู้ตัวทันนะฮะ อ่าโจ๊กเกอร์ได้ลงไปห้อง วี ไอ พี นะเหมือนกับว่า อิงรถได้ปั่นไฟอีกแล้วอีกเครื่องเนื้อหรือเครื่องสุดท้ายแล้วครับที่เรียบร้อยเหมือนว่ารอลงหลุมนะเหมือนบางคนรู้หลุมที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะโดนนั่งครั้งที่สองนะฮะ นอตันอยู่ตรงนี้นะครับเอาอิงรถมาครับอิงรถมาครับ รอรอรอโจ๊กเกอร์ไปอุ้มชานมนะฮะ อิงรถได้ลงมาช่วยนะครับ อ่าทางด้านโจ๊กเกอร์ได้อุ้มนะครับลงมาไหนเอาลงข้างล่างอีกครับ อิงรถมาช่วยของด้านเนทฮะเนทยังไงเอาเนทเนทกด skill ฮะ skill check เพื่อดูว่าอ่ามันลงถึงไหนแล้วอ่ายังไงรถ รถอิงรถยังไงอิงรถยังไงจะเห็นเอาเห็นมันรู้โจ๊กเกอร์เอาเอาไม่ไม่บล็อกเลยฮะตอนนี้หนีไปแล้วฮะ อ่าทางเนทโดนตีนะโอ้ยไม่ไม่ไม่ trade กันเลยอ่าโดนอุ้มเรียบร้อยน่าจะตายนะครั้งนี้ครับรอบที่สามที่เรียบร้อยชิดในเลยฮะ อ่าโดนไปแล้วเสียสองนะครับทางด้านนักบินกองทัพกับตาบอดนะตัวปลาบอดนี่ปั่นไฟไวถ้าจะได้ฟรีนะครับนะทางด้านชานมมันเหมือนว่าลุกเองนะหรือเปล่าฮะ นักกายกรรมยังอยู่นะเหมือนว่ากีชายังรู้ว่าเออหูยังขึ้นเว้ยหูยังขึ้นเว้ยเหมือนรู้ว่าเอาพับไปติดตัสตันนะเรียบร้อยนะครับโอ้ยสดสวยมากเลยฮะมีการรอโจ๊กเกอร์พังไม้ไปที่เรียบร้อยอ้าวยังไงอิงรถวนเอาตีดักหน้าครับเผื่อว่าเดือโดนเผื่อโดนยังไงโจ๊กเกอร์จบจบจบอ้าวไม่โดนนะโดนตันไม่ด้วยฮะโอ้โหอิงรถทำได้สวยงามมากนะช็อตนี้ โอ้โหโดนอ่ะวนเอาพับไปอยู่ก็พับเอาโดนตีไปหนึ่งทีดิครับอย่างนี้นี่เหมือนรีบร้อนนะฮะทางด้านอิงรถ เกชาได้พุ่งมาเอาเอาตัดหลังสุดนักกายกรรมได้กด skill บอลไปครับเหมือนว่าบอลอะไรมองไม่เห็นไม่ชัดนะจริงๆนะครับผมตอนนี้ค่อยๆตามมานะเหมือนกับว่าอ้าวตามไฟข้างหลังอย่างนี้อ้าวปาบอลอ้าวตีตีดังปักพอดีครับได้อีกหนึ่ง อี เอ นะฮะพุ่งมาแล้วอย่างเงี้ยอย่างข้ามมาเฉยครับตอนนี้อ่าทางด้านอิงรถได้สไลด์ไปฮะเหมือนก็เห็น อ่าเปลี่ยนบอลนะอิงรถเปลี่ยนบอลครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันปิดหน้าต่างหรือเปล่าเอาหลงหลงนะเอาปิดหน้าต่างฮะอ่าอิงรถไม่รู้นะเกชาเมื่อกี้พุ่งเห็นพอดีนะฮะ ตามเดินมานะครับเอาวนที่เดิมมาจุดนี้มีไม้เริ่มจะหมดแล้วนะฮะพับกันหมดเรียบร้อยนะจุดนี้ถ้าเล่นไปเนี่ยอ้าวพุ่งมาอย่างนี้ยังไงเอาสวนกระแสนะเอาสไลด์กลับเอาไปโจ๊กเกอร์ไม่เป็นไรครับดักหน้าเอาอิงรถสไลด์กลับเหมือนเดิมเอาโยกไปโยกมานะครับตอนนี้เหมือนเอาวัดใจกันไปเลยอ่ะเอายังไงเอาพุ่งมาได้พอดีอ่ะตีนึงเอาอ่าโดนบอล slow ฮะแต่ไม่โดนนะกระโดดกระโดดข้ามหนีไป ยังรอดอยู่ฮะ อิงรถนะฮะโอ้โหเห็นอย่างนี้นะฮะเล่นเป็นอยู่นะฮะทางด้านของนักกายกรรมขามาที่เรียบร้อยยังไงครับโจ๊กเกอร์มองข้างหลังไม่มองหลังเอาปาบอล slow ไปอ้าโดนนะฮะ ยังไงครับโดนตีเอาตีจะตีรีบตีเหมือนรีบนะฮะ เอาวนไปยาวๆฮะแต่เขาเห็นว่าอย่างนี้ก็ได้เรื่อยๆนะฮะเอาข้ามอีกบอลไฟนะฮะตอนนี้บอลก็เริ่มจะหมดแล้วฮะบอลเริ่มจะหมดแล้วนะตอนนี้ โจ๊กเกอร์นะครับเอาเอาข้ามไม่ข้ามหมดจะเปลี่ยนบอลอยู่ครับโดนเทอร์ช็อคไปดีครับ อ่าทางด้านนอร์ตันเหมือนกับว่า เอาปั่นไฟเสร็จแล้วครับโอ้เขารู้นะครับเมื่อกี้โอ้ อะดรีนาลีนติดนะรู้กันหมดเลยนะครับทำให้ทุกคนหายเจ็บนะครับ อ่า หาตัน ทางด้านชานมฮะนอร์ตันนะครับได้เปิดตรงที่หน้าโรงพยาบาลนะฮะเอานักกายกรรมโดนตีนะฮะ อ่าทางด้านโจ๊กเกอร์มี มีทางด้านตาแดงนะตีทีเดียวล้มแน่นอนนะฮะโชว์โชว์เช็คเช็คนะครับเรียบเรียบมาเรียงเรียงนะตอนนี้เหมือนว่าไม่มีใครมีไทยนะครับ โจ๊กเกอร์อุ้มวางที่เรียบร้อยนะครับชานมมึงเฟดเลยเอาว้าไปแล้วชานมไปหาชานมอาตีอ้าไม่โดนนะชานมได้วิ่งฉีกไปแล้ว เหมือนจะจิ๋วอ่ะพับก่อนนะกลัวกลัวพับก่อนพับก่อนเช็คก่อนวนวนวนไปครับวนไปจุดนี้นะเหมือนจะว่าไม่ได้ช่วยนะต้องลุ้นมีคิดว่าจะได้ออกเอาตอนข้ามช้าโดนนี่ครับนอนที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเมื่อกี้ออกได้ออกแล้วนะฮะแต่เมื่อกี้ไม่ยอมออกนะครับกลับมาครับโอ้โห โจ๊กเกอร์บอกว่าอันนั่งหน้าประตูเลยละการเก็บสี่ไปนะครับช็อตนี้ โอ้โหเป็นแบบว่าค่อนข้างที่ว่าได้เปรียบแล้วเรามาดูการเก็บแต้มของเขาดูว่าอ้าเกชาก็โดดเล่นหน่อยเออไม่ได้ใช้เลยเออ โอเคนะเรามาดูเก็บแต้มกันครับว่าแต้มเขาเท่าไหร่กันนะครับ เรามาดูแต้มกันฮะ แต้มเท่าไหร่ ชนะนะครับเกชาเก็บสี่นะครับ เอ็ม วี พี นะอิงโรสได้แต้ม สองหมื่นสองพัน นะฮะทางด้านเดสโซนนะฮะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เดสได้ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนชานมได้ แปดพันหนึ่งร้อยห้า หนึ่งพัน ไม่ใช่ขอโทษอ่ะขออภัยนะครับ แปดพันห้าสิบหก ส่วนด้านทางด้านโจ๊กเกอร์นะครับ หมื่นสองพัน นะเต็มๆนะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับทางด้านอิงโรนะค่อนข้างที่จะว่า อ่าเก่งอยู่ทีเดียวเชียวนะเห็นอย่างนี้ พี่ไทยได้นะฮะอ่าเรามาดูนะครับว่า ใครทำได้บ้างในเกมนี้นะครับ มาดูนักสำรวจแร่นะชานมนะฮะ คืบหน้าปั่นไฟ สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีการช่วยเหลือนะครับดึงจากเก้าอี้นะครับแล้วก็ถูกผู้ล่า สี่สิบห้า วินาทีนะฮะทางด้านเนสนะครับตาบอดปั่นไฟ หนึ่งร้อย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฟาด stun hunter ไปหนึ่งครั้งนะครับ รักษาสองครั้งแล้วก็ถ่วงผู้ล่าสี่สิบวินาทีทางด้านเดซโซนนะครับโอ้โห เห็นอย่างนี้โล่งเลยนะฮะ จุกยี่สิบสี่วิอ่าแต่อาจจะมีประโยชน์อยู่นะยี่สิบสี่วิอย่างน้อยก็ยื้อสักนิดนึงนะฮะแต่ก็แต่ก็ยังไงก็โดนโจ๊กเกอร์เก็บไปได้ครับก่อนแรงเสือนะครับเสือคิ้วดาบนะครับเรามาดูทางด้านโรสนะฮะโรสนักกายกรรมนะครับปั่นไฟหนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฟาดไม้ไปสามครั้งนะครับช่วยเหลือกับเก้าอี้สองครั้งและรักษาสองครั้งจุกเป็นผู้ล่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับตบมือให้เลยนักกายกรรมคนนี้ นะครับ